ยิ้มรับสิทธิ์กับสำนักงานประกันสังคมวันนี้มีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากพรบประกันสังคมฉบับใหม่มาบอกกล่าวกับผู้ประกันตนทุกท่านจะเป็นสิทธิ์อะไรไปติดตามกันครับ
คุณสหเทพ เทพกาญจนวงศ์ อายุ 33 ปี อาชีพ พนักงานบริษัท
เออวันนี้อากาศดีว่ะ
อืมฉันก็ว่าอากาศดี
ก๊อฟ แกทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
ฉันทำงานที่เนี่ยตั้งแต่อายุ20 ปีแล้ว ถ้าถึงตอนเนี้ย ก็10 กว่าปีแล้วนะ ว่าแต่ แกเรียกฉันมาทำไมเหรอ
อ๋อแสดงว่าแกทำงานที่นี่มานานแล้วดิ
ใช่ ฉันทำงานที่เนี่ยตั้งแต่ฉันยังไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้นะสิ ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งคอนโด
ที่แกพูดมาได้มาจากการทำงานที่นี่ใช่ไหม
ฉันยังไม่มีอะไรสักอย่างเลย แต่อนาคตก็ไม่แน่นะ เพราะฉันทำประกันสังคมไว้10 กว่าปีแล้ว
เกี่ยวอะไรกับประกันสังคม
อ้าว นี่แกไม่รู้หรือไงว่า ถ้าเราส่งเงินสมทบตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไป แต่ไม่ถึง 15 ปี จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบ ส่วนที่ลูกจ้างส่ง และนายจ้างสมทบกลับคืนไป บวกดอกผลจากการลงทุนในช่วงเวลาที่ลูกจ้างส่งเงินสมทบเข้ากองทุน ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้
เขาคิดกันยังไง
สมมุตินะ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป และส่งเงินสมทบเข้ากองทุน กรณีชราภาพ 10 ปี จะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพจำนวน 450 คูณ 2 คูณ 12 เดือน คูณ 10 ปี ถ้าคิดแล้วก็ประมาณ 18,000 บาท อาจจะได้มากกว่านี้นะ หากรวมดอกผลจากการลงทุนของสำนักงานประกันสังคม
อ๋อก็เหมือนกับว่าเงินประกันสังคมที่หักไปทุกเดือนจะเป็นเงินออมให้บั้นปลายชีวิต
ใช่ แล้วแกรู้ไหมว่า สิทธิประโยชน์บำเหน็จชราภาพอันเนี้ย ยังสามารถทำหนังสือระบุบุคคลผู้มีสิทธิรับเงินบำเหน็จชราภาพไว้ล่วงหน้าได้อีกด้วยนะ หากไม่มีทายาท หรือไม่ได้ทำหนังสือระบุสิทธิก็จะต้องเป็นของพี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา และสามารถขอยื่นรับประโยชน์ทดแทนได้ภายใน2 ปี นับตั้งแต่วันที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตตามพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่
แบบนี้ก็ดีสิ เงินสมทบที่เราส่งไปยังสามารถให้พ่อแม่หรือญาติพี่น้องเราได้
ใช่ ซึ่งกฎหมายฉบับเดิม สิทธิประโยชน์เงินบำเหน็จชราภาพจะต้องตกเป็นของบิดา มารดา บุตร และคู่สมรสเท่านั้น แถมยังใช้เวลาแค่1 ปีเอง
อ๋อแสดงว่าเขามีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การให้สิทธิ์ใช่ไหม
แกนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย หน้าตาอย่างเงี้ยไม่น่าฉลาดเลย
นี่แกชมฉันใช่ไหม
ใช่ ฉันชมแก ไอ้เพื่อนรัก
<laughs>
สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมกับกฎหมายประกันสังคมฉบับใหม่ เรามายิ้มรับสิทธิ์กับประกันสังคมได้แล้วในวันนี้ครับ